จริงๆแล้วนะ เรื่องของฟุตบอลลีกแล้วไม่เล่นในประเทศตัวเองเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
ในโลกนี้เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าฟุตบอลลีกคนก็เข้าใจดี เหย้าเยือน บ้านใครบ้านมันเจ้าบ้านมีข้อได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์
อืม
แล้วก็ท้องถิ่นนิยมหรืออะไรเนี้ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีฟุตบอลนั่นแหละ
ใช่
มันถึงต้องเล่นในประเทศ ตอนนี้พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ มันตูมมาเมื่อวันจันทร์เนี่ย
ใช่ ก็คือแถลงการณ์ของ ยูเอฟ่า นะคะหรือสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรป
ครับ
บ้านเราเรียกสั้นๆว่ายูฟ่า แต่ถ้าคุณคุยกับฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องนะ
อืม
ดิฉันเลยบอกไว้ก่อน
ยูเอฟ่า
อ่า ว่าเป็น ยูเอฟ่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทาง ยูเอฟ่า ได้อนุมัติ
อืม
คำขอของลาลีกา
อืม
และเลกาเซเรียอานะ
อ่า
ผู้รับผิดชอบลีกลาลีกาสเปน และลีกสูงสุดของอิตาลีนะคะ
ครับ อืม
คืออันนี้ต้องขอก้มอ่านเลย เพราะว่ามันมีถ้อยคำที่ต้องนำมาเถียงกันต่อ
อ่ะเป็นแถลงการ
อ่ะ อ่ะคือ
อย่างเป็นทางการ
คือเรา เราอนุมัตินะ
อืม
นะ ในการ ในการมาประชุมที่นี่
ครับ
ยูเอฟ่าใช้คำว่าฝืนใจอนุมัติ
เออ
ไม่เต็มใจ การหารือเนี้ยขาดแรงสนับสนุนจากที่แฟนๆ ได้ ได้คุยกับแฟนๆ ลีกอื่น ผู้เล่นสโมสร รวมถึงองค์กรในยุโรปเกี่ยวกับที่ลีกในประเทศไปเล่นนอกบ้าน
ครับ
อย่างไรก็ดีเขาก็อ้างว่าฟีฟ่าไม่มีกรอบในเรื่องนี้ที่เฉพาะเจาะจงลงไปว่า
อ่า อ่า จะบังคับ
ห้ามเอาออกไปนะเว้ย นึกออกไหม
อืมอืม
เมื่อคุณขอมา เราก็จึงจำต้องอนุมัติ อืม
บอกว่าถ้า ยูเอฟ่าไม่ให้ ยูเอฟ่ามีสิทธิ์ที่จะโดนทั้งลาลิก้าหรือเซเรียอาเนี่ย ฟ้องได้
อืม
หาว่าพวกเขาทำผิดระเบียบ เหมือนที่คุณเหมยบอกคือ
อืม
ฟีฟ่าไม่มีระเบียบห้ามเรื่องนี้อย่างชัดเจน คือเกมระหว่างมิลานกับโคโมที่
เป็นแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบสี่
จะไปเล่นที่เพิร์ส
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เกมลาลิก้าเป็นเกมที่ สิบเจ็ด ในฤดูกาล
ค่ะ
เบียเรอัลเล่นในบ้านตัวเองจะต้องเจอกับบาร์เซโลนา
สนามชื่อเดิมคือเอลมาดริกาลนะคะ
อ่ามาดิกาล
สรุปไปฮาร์ดร็อก
ไมอามี่เลย
คาเบียเตบัส
อ่า
ประธานลาลิก้า วันพุธที่ผ่านมาประชุมอยู่ที่ไมอามี่พอดี แทบจะอยากยืนยันนอนยันว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ
อืมอืม
แม้ว่าตอนนี้ทาง ยู เอส Soccer คือสหพันธ์ฟุตบอลของสหรัฐอเมริกา
ครับ
กับทางคอนคาเคฟยังไม่ได้ approve ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ